แม่นี่ครับประกันบ้านครับนี่
ประกันม่าน
ครับอุลตราซาวด์เรียบร้อยครับแม่นี่เปิด75,000ครับแม่นี่ก็เปิดราคาเดียวครับ75,000ครับตัวนี้ก็ได้
จักบาท 75,000 บาทแต่ว่าเปลี่ยนสไตล์มาเป็นสายกระทบ
ครับสูงร้อย ครับ สายกระทบครับ
ใหญ่ๆสูงร้อยเท่าไหร่นี่
สูง160ครับแม่นี่ก็ต้นนี้มันทองใหญ่มันเศร้าเลยครับตัวนี้
อัลตราซาวด์เรียบร้อยแล้ว
ครับมันเศร้าเลยครับนี่ใบครับใบแม่นี่เปิด59,000ครับ
ผสม 59,000 บาทผสมกับพอกับ สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับช่องของคลิปการเกษตรสาระดีๆฝากพี่ตอนน้องซื้อการซื้อขายงัวควายครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวนากรมกุฎอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตครับคลิปนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้อง มาหาพ่อเปียกเนาะครับเนาะสวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อเปียกได้ข่าวว่ามื้อนี้มีงัวงามราคาถูกประกันท้องพร้อม
ครับครับ
<laughs> บ่าวจูนฝ่าวเลียงรถมาเลยพี่น้องจึงได้ก็ฝากพี่ฝากน้องก็ติดตามก็เลยก็แชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนให้คลิปการเกษตรสาระดีๆหารอเบิ่งงัวงามๆแบบนี้ฝากพี่ต่อน้องมาหันถ่ายให้ไงคักแต่เอ้ย อ้วนตึมๆเลยนะครับพ่อเปียกพิกัดบ้านโศกโดน
เรียบ ครับ
นะครับตำบลโนนน้ำแทงอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญสโลแกนของอีพอเพิ่นคือวัวงามราคาถูก
จับต้องได้
จับต้องได้พี่น้องเกษตรกรจับต้องได้ตัวนี้สิจับได้บ่เปิดจักบาทพ่อตัวนี้
แม่นี่ครับประกันบ้านครับนี่
ประกันม่าน
ครับอุลตราซาวด์เรียบร้อยครับแม่นี่เปิด75,000ครับ
จักบาท 75,000 บาท
75,000 บาทครับนี่
ราคาห้อง
ครับ
นะครับ ลูกตัวที่ไหนของเพิ่นนี่
ลูกสองครับลูกสอง
ตัวที่สองเนาะเป็นงัวมาเขา
แม่นครับมัน แม่นมันพันของมันครับนี่
<laughs> เป็นไงก่อน
บามัน
ลูกผสมบามัน
ครับ
ท้ายสูงมา145บวกลบ
เกินครับเกิน
ถึงบ่ เกินบ่
48ไปหา50ครับ
40แม่นบ่
ครับครับ
วัดเรียบร้อยแล้ว
บ้านเรียบร้อยครับ
นะครับโค่นหางใหญ่พ่วงหางใหญ่นมซี
นุ่มซี
บ่มีติ่งเนาะพอเนาะ
ครับครับ
ลูกผสมบามันงามๆ
ครับ
นะครับพิตว่าเขาเพิ่นยาวซื่อเนาะ
แม่นครับมันเป็นพัน
แต่ว่ากัดขยักเดียว
ของมันครับ
เป็นพันธุ์ของมันนะครับ
ครับครับ
เป็นสายเลือดเป็นสายเลือด
สายเลือดของมันครับนี่
แข้งขาถือว่าใหญ่พี่น้อง
ครับ
147 148พุ่นตี
แม่นไหมครับแม่นวัดแล้วครับนี่
โอ้วัดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ครับ
แดงจนกำครับแดงองค์ตรงเลยพี่น้องง่วแม่นี่นะครับเนาะลูกตัวที่2ในท้องก็พอไหน
นี่ครับนี่ครับนี่ เทพบุตรสุดหล่อเลยครับนี่
เทพบุตรสุดหล่อ SK409 พ่อไมเคิลนะครับเนาะ
ครับนี่
แมนบอ
ครับครับ
ไมเคิลพ่อไมเคิล
ไปได้ครับง่วยแม่นี่หู
<laughs> โอ้ เทพบุตรไมเคิลเทพบุตรสุดหล่อนะครับเนาะผสมรอบที่2เมื่อวันที่23ธันวาคม64ที่ผ่านมาเนาะ
ครับ
คลอดประมาณกันยานี่ประกันท้อง
ประกันครับประกันอุลตราซาวด์เรียบร้อยครับ
ประกันท้องอัลตราซาวด์เรียบร้อยครับพี่น้องจักเดือนแล้วนี่
ครับ เดือน 4-5 เดือนครับ 4 ครับ
4 เดือน 5 เดือน
4-5 เดือนครับ
สิเข้า5เดือนเนาะ
แม่นครับแม่
4 เดือนกว่านะครับ
ครับครับ 75,000ครับ
75,000 บาทขึ้นราคาห้อง
ครับ
นะครับเนาะแข้งขาคอขากระชับดีครับพี่น้องแข้งขาใหญ่ ชิดกระชับงามนะครับ ข้อสร้างงามขวัญอยู่มองนางทับพอดีนะครับตะนอกตรงกลางขาหนาหนาใหญ่
หูร้านเลยครับมึงถ่ายรู้ครับนี่
ลึก ใหญ่แห้งพี่น้อง ล้างเปเลเฟดเนาะ
ครับมึง
โค่นหางกลมเครื่องดำพ่วงหางใหญ่ใส่ได้เลยนุ่มซีบ่มีติงพี่น้อง
ครับ
ท่ายใหญ่ โอ้งามงามเครื่องก็สวยนาหวานอายไลเนอร์มัดคาร่าเขียนมาเต็มที่แล้วนะครับเนาะ มีปานนิดนึง
ครับมีปานนี้เลย
ตรงขาขวานะครับเนาะย่างมาฟังนี่พี่น้องย้อนเสียงนิดนึงนะครับเนาะทั้งที่บ่มีแดด <laughs> มือนี่ มือ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนหลังจากที่ฝนตกเบิดขึ้นพี่น้องคลิปหูดำนิดนึงนะครับเนาะ
ครับ75,000 ครับ
75,000 ราคาห้อง
75,000นี่คันว่าต่อกับส่งฟรีครับ
ส่งฟรีจักโล
300
<laughs> ถามบตส่งฟรี300โลโอ้
<laughs> บวกค่าส่ง
ตะหนอกงามพี่น้องตะหนอกงามเขา
บวกค่าส่งไม่ได้ตัวเลยมาส่งต่อราคาเนี่ย
งามพร้อม ถ้าพี่น้องเป็นคนบ่เกียงกับง่วงมีเขาเนาะ
ครับ
แม่นี่ถือว่าต้นโตดีดีดีแห้งเลยพี่น้องแข้งขาถือว่าใหญ่เลยครับสมส่วนกีบงามพร้อมนะครับเนาะ คอขากระชับดีใส่ได้นาหวานสวยลูกสวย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  ตางามนะครับเนาะหู้นะครับคนหู้ผู้ดีท้องใหญ่แล้ว4
โอ้ครับโอ้
เดือน
5 เดือนครับ5 เดือนที่เขา 5 เดือนแล้ว
5 เดือนก็พอ HK409 พอไม่เขินนี่คือตัวที่ 1นะครับเนาะเล็งนิดนึงนะพอเนาะเหมือนไปปล่อยแล้ว
ครับ ครับ ครับครับ
<laughs>
<laughs>
ตัวที่2 เปิดจากบาทตัวนี้
เอาแม่ที่สองครับ แม่นี่ก็เปิดราคาเดียวครับ75,000ครับตัวนี้ก็ได้
75,000 บาทแต่ว่าเปลี่ยนสไตล์มาเป็นสายกระทบ
ครับสูงร้อย ครับ สายกระทบครับ
ใหญ่ๆสูงร้อยเท่าไหร่นี่
สูง160ครับ60 บวก
160สีเม็ดข้าวเปลือกข้าวเหนียวเนาะ
ครับครับ
โบดเต็มพิกัดเลยพี่น้องแม่นี่หายห่วงเลยครับประกันทองอยู่บ่นี่
ครับ ตัวนี้ว่าประกันมันเลยครับเพราะมันเขาสะพานนี่เดือนกว่านี่ครับ
อ๋อเดือนกลัว
ครับครับเดือนประมาณเดือนหนึ่งครับ
ผสมกับพอยังไหว
นี่ครับใบครับเอาตามใบเลยครับ
ผสมกับพอนี่นะครับเนาะ KF31
ครับ
ผสมเมื่อวันที่31มีนาที่ผ่านมาเพิ่งได้เดือนเดียวมีใบมีหลอดนะครับเนาะกำหนดขอกับมกราปีหน้าแต่ว่าราคาเดียวกันเลย
ครับครับ ครับราคาเดียวกัน75,000คือกันครับ
75,000 บาทสูง160ตี
สูง160ครับ
160วัดเรียบร้อย
บ้านเรียบร้อย
พ่วงหางยาวคอขาดำหนาขาดำชีดงาม
แม่บอกครับนี่แม่บอก
แม่บอกแม่พันเลยขวัญอยู่มองนั่งทับเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
บ่าวจูนขยงขาเบิง <laughs> ตะหนอกงามพี่น้องพ่วงหางยาวเกือบหอดพื้นเลยครับสำหรับแม่หนีนะครับเนาะ
ครับ
เครื่องดำโค่นหางใหญ่หนาสวยหนาหวานสไตล์สายกระทบเลย
ครับครับ
นะครับเนาะสูงใหญ่ยาวพี่น้องโบดเต็มพิกัดนะกว้างนะครับเนาะ โอ้หลังเปเลยเฟสเลย ไม่กระดาน2ใหม่เลยนะครับแป้นปีก2แป้นเลยพี่น้องสำหรับแม่หนีนะครับโอ้งาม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 ใส่ได้เลยนะครับพี่น้อง
<laughs> ขัดซ่าได้มันถึงหลักแสนขึ้นครับนี่
ถ้าอันเตอร์ซ่าแล้วสิเป็นแสนหมดตี
ครับครับแสนขึ้นแสนขึ้นครับรุ่นนี้
<laughs> โบเต็มพิกัดบนว่าหูคลิปหูดำดิพี่น้องหูดำเลยแหละแม่นบ่พอเสมอปากพอดีเนาะ
ครับ หูกับบ่ยาวอะไรครับเพียงปากเพียงปาก
บ่ยาว เพียงปากพอดีนะครับเนาะอาจสิบ่ฮอดด้วยซ้ำ
ครับครับ
หาฮอดแถวอันหูดังเนาะใส่ได้ใส่ได้พี่น้องโอ้บ่แม่นผู้น้อยๆได้งัวแม่นี่ถือว่าต้นโตดีเนาะพ่อเนาะผู้ใดหาแม่บอกแม่พันธุ์แม่นี่ใส่ได้เลยนะครับ
ครับ
แดงไม่ข้าวเปลือกข้าวเหนียวบ่มีหม่องแป้วคือกัน
บ่มีครับบ่มี
บ่มีหม่องแป้วครับพี่น้องใส่ได้ใส่ได้นะครับแต่ว่า เรื่องความโบดนี่หายห่วงนะครับคอขานี่ สี่ขาเลย
ใส่ถุงเท้า
ว่า ไม่ใส่ถุงเท้าสั่นไว้เนาะ <laughs> สี่ขาเลยนะครับฉีดงามนุ่มซีบ่มีติงนะพ่อเนาะ
ครับนุ่มซีนุ่มซีครับ
ยังบอกประกันครับพี่น้องผสมกับพอ
ครับ
KF31 ไว้ตั้งแต่31มีนาที่ผ่านมานะครับ 75,000 บาท ราคาห้อง
75,000 บาทครับเอาราคาอันนี้ครับราคา
ราคาบตส่งฟรี300โล
บ่ประกัน ครับครับบ่ต่อส่งฟรี300 โลครับ
แล้วครับ จากอารมณ์แม่ใหญ่ๆเมื่อเบิ่งแม่น้อยๆบานนี่ แม่นี่เปิดเจ้าบาทแม่นี่
แม่นี่ก็ต้นนี้มันทองใหญ่มันเศร้าเลยเหรอครับตัวนี้
อันตราซาวด์เรียบร้อยแล้ว
ครับมันเศร้าเลยครับนี่ใบครับใบแม่นี่เปิด59,000ครับ
59,000 บาทผสมกับพอกัมโบเหมือนเดิมนะครับ KF31 ครับ20
ครับ
ตุลาที่ผ่านมาจักเดือนแล้วนี่6 เดือน
6 เดือนกว่าเลยครับ
6 เดือนกว่าเนาะ
แม่นครับแม่น
ตีใส่7 เดือนนะพอเนาะ
ครับครับครับ
ตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษา
ครับ
6 เดือนกว่าพี่น้อง
ครับครับท้องเพิ่นก็ลงแล้วครับ
6 เดือนเคิงงอไงซะนะครับพร้อมเริ่มลงแล้ว
ครับ59,000ครับตัวนี้ 59,000 59,000 บาทครับนี่
59,000 บาทคือราคาห้อง โบเต็มพิกัดเป็นงวดไทยกลางเนาะครับเนาะท้ายสูง140 ถึงบ่
ครับ ครับ 140ครับ
140 เนาะพอเนาะ
บัตรแล้ว 140
140นะครับลูกตัวที่2
ลูกสองครับลูกสอง
ลูก2นะครับโค่นหางกลมเครื่องดำพ่วงหางยาวนุ่ม
แม่นไหม
เดี๋ยวเบิ่ง
นุ่มโมมีจริงเหรอครับตัวนี้
นุ่มซี
นุ่มซีนุ่มซี
ชีดกระชับดีนะพอเนาะ
ครับครับครับ
ประกันตำนี้
ครับประกันตัวนี้ตัวนี้
ประกันทกประกันถอน โบเต็มพิกัดพี่น้องคลิปหูดำนาขาดำแดงองค์ตรงเลย เพิ่นบ่อาบน้ำซื่อเนาะ ถ้าเพิ่นอาบน้ำนี่แม่นี่ถือว่าใส่ได้ หน้าเพิ่นไปขีดหยังมาน่ะหน้าผากเพิ่นน่ะ
ส้นกัน <laughs> ส้นกันก็แม่นี่
โอ้ยไปต้นกันหน้าผากขีดเลยนะครับ
ส้นกัน ขีดเลย
โอ้ยใส่ได้
มันพอกันไหมเลยก็แม่นี่
ก็แม่ใหญ่
ก็แม่ใหญ่คนก็
เอ้ยกับบ่เบิ่งน้ำหนักเจ้าของเลยเนาะ
ครับผมก็ไปผูกสักข้อเดียวกันนะ
โอ้ย ขามรุ่นโพด
<laughs> เขาขีดเอาบาทเดียว
ประกันทอง 59,000 บาทราคาห้อง
59,000ครับตัวนี้ ครับพวกนี้มันทองแย้มเศร้าเดี๋ยวเวิร์ดนะครับซุ่มนี่
ราคา ทอง6 เดือนกว่านะครับเนาะพี่น้องท่านใดสนใจนะครับงัวแม่นี่ถือว่างามเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับครับพอเลี้ยง
กระทู้ขา
ราคาเดี๋ยวพอเลี้ยง
กระทู้ขากระชับดีนะครับราคาบ่ใหญ่บ่ดีสูง บ่ต้องแง้นเบิ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ แมน
บ่สูงโพด
บ่สูงโพด
<laughs> หูนิดนึงนะครับเป็นหูแบงนิดนึงนะพ่อเนาะฝั่งขวา
ครับ
นะครับคลิปหูดำเบิ่งที่ไรพี่น้องเพิ่นหากันมาแมงวันก็หลายหลาย <laughs> เจ้าก็บ่เอายาเขียวฉีดให้เพิ่นเนี่ยนะครับ
<laughs> ฮะมาหันนี้เลยฮะเอาข้อนี่
ยังแดงๆอยู่ ยังแดงๆอยู่พี่น้อง ควันอยู่หมองนั่งทับตะนอกอยู่ตรงกลางขาหนาพอดีนะครับเนาะคนหางจับสูงทรงลูกหนาสีงามงัวสไตล์นี่บ่าวจูนเห็นดูทรงลูกงามนะพ่อเนาะ
ครับ
ใส่ได้เลยพี่น้องท่านใดสนใจฝ่าวโทรมาหาพอ เปียกนะครับเบอร์โทรยังพอ
เบอร์โทรกับเบอร์เก่าครับ063 024 8554ครับ
ครับพิกัดบ้านโศกโดนตำบลโนนน้ำแทงอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะพ่อเนาะมื้อนี้เปิด3แม่3แบบ3สไตล์เลย
ครับ แม่นครับแม่น
ราคาบ่สูง
สามแบบ ครับ
นะครับบ่สูงพร้อมพี่น้องราคาถือว่าใส่ได้สำหรับงัวแม่บอกแม่พันธุ์เนาะ ลูกผู้ใดล่ะนั่น โอ้ยเพิ่นโดด
<laughs> ลูกแม่คุณ
ตัวแม่บ่
ลูกผูครับลูกผู
โอ้ลูกผู้โอ้ลูกแม่พุ่น
แดง
อย่ามาใกล้เขาเจ้าของเด็กน้อยนั่นเขาสาวใหญ่แล้ว <laughs> แม่นี่59,000 บาทประกันทอง 6 เดือนก็พอ KF31 มีใบมีหลอดนะครับเนาะใบ KF31 หลอด KF31 นะครับง่วงกำหนดขอกะปลายเดือนกรกฎาคมนี่ถ่ายสูง140 บวกลบนะครับเนาะสำหรับแม่นี่
ครับ 140พันเลยวัดแล้ววัดแล้ววัดแล้ว
ลูก2 ในท้องนะครับเนาะ ถ้าพี่น้องท่านใดมักใหญ่ๆแม่บอกแม่พันธุ์ใหญ่ๆสูง160 บวกลบกะแม่นี่นะครับ ผสม KF31 ไปตัวที่2ในท้องเนาะ
ครับครับครับ
160 พี่น้องซ้ายกระทบนะครับเนาะคลิปหูดำแข้งขาหนาขาดำสูงใหญ่เง่าเขาก้อมกอมนาหวานครับพี่น้องโบเต็มพิกัดคือกัน 75,000 บาทราคาห้อง
ครับ
นะครับเนาะนี่คือสไตล์ที่2ผู้ใดมักแบบ แม่บอกแม่พันธุ์
นั่นนะ
หนาๆใหญ่ๆเขากลมๆงามๆนะครับเนาะ ประกันทอง ก็พอไอ้ ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นครับ
HK409 นะครับเนาะกะมาเอาแม่นี่
ครับอันนี้เศร้าเรียบร้อยครับเลย
นะครับ ลูกผสมบามันพี่น้องงามๆสำหรับแม่นี่นะครับเนาะถ่ายสูง140เท่าไหร่คือพอว่า
148ครับไป5 50พุ่นละ
148นะครับเนาะบ่ต้องมาเข่ากล้องปานนั้นเด้อ
ครับ
<laughs> มันเต็มกล้อง
<laughs> ปัน
148 นะครับเนาะวัดเรียบร้อยแล้วประกันทองก็พอ
ครับครับ
HK409 3 เดือนบ่ฮึ
4 เดือนกว่าเลยครับ
4 เดือนนะครับเนาะ
สีขาว 5 เดือนนั่นแหละ
สี่เข้า5 เดือนแล้วพี่น้องนั่นเหยียบเสือกเจ้าของพยาบาลนะครับ
ครับ เดี๋ยวเสื้อตะของพยาบาล
75,000 บาทคือกัน
ครับครับ
ราคาห้องพี่น้องท่านใดสนใจนะครับ3แบบ3สไตล์พ่อเปียกมือนี้จัดให้พี่ให้น้องราคานี่300 โลถาบต่อ
บ่ต่อส่งฟรีครับ
<laughs> ส่งฟรีเลยนะครับ300 โลถาต่อจังวากันเอา
แต่ต่อจะว่ากันเอา
จังวากันเอานะครับเนาะ
น้ำมันแพงๆน้ำมันแพงๆซุมื้อนี่
<laughs> ขึ้นอีกแล้วบาทหนึ่งบางหันจังว่าบ่าวจูนิดเฝ้าอย่ามันขึ้นไม่
ครับ
<laughs> เอาสิไปได้พี่น้องบาทนี่โอ้ยนั่นก็มากวนเขานะครับอย่ามากวนผู้สาวใหญ่เด้เขาแหงทองอยู่เดี๋ยวเขาอารมณ์บ่ดีนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจโทรมาหาพ่อเปียกนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวจูนต้องขอบคุณพ่อเปียกเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้บ่าวจูนพาพี่พาน้องมาเบิ่งง่วงงามๆนำมื้อนี้ครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดงซิตี้ครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวจูนเฮ็ดคลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิ่งง่วงงามๆแบบนี้ฝากพี่ต่อน้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับพ่อเปียกสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ